Hass ใส่ใจสุขภาพ เปล่งประกายความสดใส
วันนี้เราจะมาแต่งหน้าลุคนี้กันนะคะ
ลุคแบบเบาบางเบาบางกว่าไปมออีกเพราะว่ามอจะต้องกรีดอายไลเนอร์ปึ้งแต่ว่าอันนี้อยู่ห้องเฉยๆไงอยู่ห้องเฉยๆแค่ไปส่งการบ้านเพราะงั้นแต่งหน้าเบาๆก็พอค่ะ
เป็นการแต่งหน้าที่เราเจอกันครั้งแรกหลังจากเราไม่ได้แต่งหน้ากันมาหลายคลิปนะคะคือแฟนอ่ะมันชวนออกไปหาอะไรกินใช่ไหมหลังจากที่เล่น stepper เสร็จแล้วเหงื่อออกโซกมากเลยบอกว่าโอเคก็ไปดิแล้วทีนี้แฟนบอก เธอแต่เธอจะออกไปอย่างนั้นเลยเหรอเพราะว่ากลิ่นตัวเธอจะไม่มีหรอคือกลิ่นเหงื่ออะไรเงี้ยก็บอกว่า ไม่มีนะหรือมีอ่ะลองมาดมไหมอ่ะคือแฟนก็มาดมแล้วมันก็บอกว่า ไม่เหม็นแล้วมันก็ถามว่าใช้น้ำหอมอะไรทำไมมันยังติดอยู่เลยคือทั้งที่ออกกำลังกายมาแล้วว่าแบบเหงื่อโซกอ่ะ
แล้วทีนี้ก็เลยนั่งคิดว่าใช้น้ำหอมอะไรไปวะเมื่อเช้า จนได้ข้อสรุปว่า ใช้น้ำหอมนี้นะคะ คือมันเป็นน้ำหอม Audrey Ardant เดี๋ยวให้ดูคือเป็นน้ำหอมใหม่ที่เพิ่งซื้อมาแล้วก็ไม่รู้ว่ามันติดทนไหมแต่พอหลังจากเจอเหตุการณ์นี้ก็คือเป็นสิ่งที่ ตัดสินเลยว่าติดทน Audrey Ardant
พอรู้สึกว่าสิ่งเนี้ยดีก็จะไปนั่งดูฉลากข้างหลังเห็นป่ะฉลากข้างหลังพวกข้อมูลอย่างเงี้ย เป็นคนชอบนั่งอ่านแล้วก็ไปนั่ง search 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 อะคือชอบจริงๆเพราะว่า พอเราได้รู้ลึกถึงสินค้าตัวนั้นแล้วเราจะยิ่งรู้สึกพิศวาสกับมันน้ำหอมตัวเนี้ยคือแบบบอกมาเลยว่ามันมีน้ำหอม Top Note Middle Note Base Note มีอะไรบ้างนะคะก็คือบอกหมดเลยไปค้นหาว่าทำไมน้ำหอมอะมันต้องมีแบบหลายโน้ตกลิ่นอธิบายง่ายๆคือให้ทุกคนนึกถึงการแต่งตัวของเรา น้ำหอมเปรียบเทียบว่าน้ำหอมมันคือการแต่งตัว top เนี่ยมันจะเหมือนแบบเอ้ยคนเห็นนะว่าเราใส่เสื้อผ้ายังไงคือเห็นเลยว่าเป็นสิ่งนี้นะคะก็คือเข้าใจเลย แต่ว่า middle note เนี่ยจะเป็นเหมือนสไตล์การแต่งตัวสไตล์เราอะค่ะ base note คือความประทับใจที่มันจะไปตาตึงในใจเขาซึ่งจุดเด่นของแต่ละโน้ตกลิ่นของไอตัว affection นะคะกลิ่นที่ใช้ กลิ่นที่ใช้อะเป็นกลิ่น affection ซึ่งกลิ่นผู้หญิงคือถ้าใครแบบอยากเพิ่มพลัง feminine energy คือให้ใช้ affection top note มันจะเป็นโน้ตแรกความรู้สึกแรกที่ผู้คนจะสัมผัสได้ Raspberry เนี่ยก็จะเป็นหวานอมเปรี้ยวสดชื่นมีเสน่ห์นะคะ Neroli เนี่ยจะเป็นดอกส้มที่ให้ความสดชื่นหรูหรา Lemon มันจะเป็นความเปรี้ยวสดใสเพิ่มพลังงานให้ความหอม Middle Note จะมีตัวเดียวนะคะก็คือกลิ่น Rose จะให้ความรู้สึกโรแมนติกคลาสสิกและเพิ่มความลุ่มลึก ให้กับกลิ่นน้ำหอมต่อไปจะเป็น base note นะคะมันจะมี Vanilla Musk แล้วก็ Amber ค่ะ Vanilla เนี่ยจะหวานละมุนอบอุ่นและเย้ายวนส่วน Musk เนี่ยจะให้ความสะอาดนุ่มนวลและเสริมกลิ่นกายให้หอมเป็นธรรมชาติ Amber เนี่ยจะเป็นเพิ่มความอบอุ่นหรูหราและลึกลับค่ะ ซึ่งพอมารวมๆกันเนี่ยมันก็คือความหอมที่ลงตัว ความหอมที่ฉีดแล้วแฟนทัก แล้วกลิ่นแบบไหนที่ทำให้คนจดจำคุณนะคะ มันมีคนพูดว่าน้ำหอมเนี่ยก็คือเหมือนลายเซ็นของตัวเรา กลิ่นเนี่ยจะเป็นหนึ่งในประสาทสัมผัสที่เชื่อมโยงกับความรู้สึกคนเลย เคยเดินผ่านกลิ่นหนึ่งแล้วนึกถึงเรื่องราวในวัยเด็กปะมันจะเป็นแบบนั้นเลย เขาทำวิจัยกันจริงจังเลยว่าเพราะว่าสมองส่วนที่รับกลิ่นอ่ะมันไปเชื่อมโยงกับศูนย์กลางของอารมณ์และความทรงจำของมนุษย์ด้วยความที่มันเป็นกลิ่นผลไม้ใช่ไหมมันก็จะทำให้คนรู้สึกสดชื่นเวลาอยู่ใกล้หรือว่ากระตุ้นความรู้สึกมีชีวิตชีวา ถ้าใครอยากให้คนรอบข้างเขาแบบรู้สึกสดใสเวลาอยู่ใกล้เราอ่ะแนะนำกลิ่น affection จริงๆ คือกลิ่นหอมเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของความรู้สึกดีเท่านั้นนะคะ แต่ว่าน้ำหอมเนี่ยยังเป็นเครื่องมือที่ช่วยสร้างให้คนจดจำคุณได้เสมอด้วยค่ะ ถ้าคุณอยากให้คนจดจำคุณในรูปแบบที่อ่อนโยนหรูหรา อบอุ่น หรือว่าหวานสดใสอย่างเงี้ยนะคะ แนะนำให้เลือกใช้ affection นะคะ จะเป็นตัวช่วยที่ดีเลยที่จะช่วยให้คนจดจำคุณในรูปแบบนั้น ผู้หญิงควรใช้มากที่สุด เพราะว่า คนเรามันต้องมี feminine energy เพราะฉะนั้นไปใช้สิ่งนี้นะคะ โอเค บ๊ายบาย